ไง
เลยไปพบพบ
พงไง
เสมอกันเลยนะเนี่ย
มันเสือเองเลยวะ
เองตลอดเองมาตลอด
เอาวอลเป็นลูกได้จะเสือกดีน้อง
เองมาตลอดเลยเกิน
เว้ยอย่าแม็กตีเว้ยหน้านี้หน้าเดียวได้ไหมหน้าลูกไหม
แบ็คตรงตรงจาก
โอ้นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
มาดีจริง
เฮ้ยมาก่อน มาก่อน
ไอวีวี
เออ ให้ขาดให้ขาด
นี่แหละเหตุผลที่ผมอยากอยู่ฝั่งเดียวกับพี่ตั้มอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นมีคนเก่ง
ผมไม่อยากอยู่ฝั่งตรงข้ามแกคนนี้เลย เขาย่าน
เอาเร็ว ศูนย์ศูนย์ เอาเลยป่ะ เฮ้ย มาไว้หน้าเดียว โอ้นี่ไหนว่าจะลงรับ
ไอ้
บอกว่าจะย้อนจะย้อนมา
เอาเอาไม่ได้สิเอาละ
เบิ้งมีเบิ้งเวลาการเสือ
เอาดูดูดูแล้ว
มานั่งมานั่ง ไอ้ไปกินเหล้าไหม
โอ้นี่น้องเอาหัว
ได้
โอ้ยลองเท้าร้ายวะ
น้ำสีอยากเรียนรู้แต่ว่าพวกมันจะของ
ไอ้นุ้ยนุ้ย ไอ้นุ้ย
โอ้โห โอ้โห เออยัน
โอ้ย ไปลูกเบาๆเลย
เอา
บูมอุ้ย
ชอบชอบไอ้มอนพูดเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก็ไม่เบาๆเนี่ย
ตรงเป๊ะแซ่บ เดี๋ยวเจอลูกแม่ เอาให้อาย
สองสี่สอง
ไอ้นุ้ยโทษน้องเว้ย
สามสามสี่
นี่การสืบหยอดเบิ้งมา
ยหยอดกลางเลยเฮ้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ย
เดี๋ยวฟังเจ้าให้ ห้าสาม แล้วถูกอะไร
นี่กรรมการอีกเขาว่าเขาว่า
เสือไปโลดโอ้ยข้ามนั่นจะไปเสือพักไอ้
ขึ้นยากเลยเนี่ย
ไอ้นุ้ยไปน้อง
โอ้
โอ้พูดเขาเปิดอ่ะ
โอ้
ไอ้ผมติดทันเฉย
เนี่ยกูขนคิงลุกเลยเมื่อกี้
ไอ้ผมติดทันเฉย
มันดีครับ
คืนม่อนคืนเราคืนม่อนคืน
ลุกเลย
สี่ห้า
เอาเขียวยกเหรอเมื่อกี้ไม่ได้แปรยก ได้นะแม่
เจอเสีย
วันนี้ไม่ว่า
เราไปเปิดงานกันเปิดเลย
เออ
หกสี่
ต้องบอกเป็นอย่างเก่งตามลงจากโม
ไอ้นุ้ยสวยน้องเฮ้ย
โอ้ โอ้โหยโอ้โหยนุ่ม
ห้าหก
อ่ะเอาตรงนี้ละ
มันพูดที่บอกว่าอะไรนะเสือมาอะไรนะ จะเบาๆดิ
ได้ ได้หน่อยนิดนึง
สามเสียงเฮ้ย เตะแล้วมึงไก่แล้วเว้ย เอา เฮ้ย บวบ โอ้ย
มันรับยากเลย
โอ้ย
เจ็ดห้า
มา ทั้งที่ครับทั้งญาติเลย
ไอ้นุ้ยพอดีครับน้อง
สี่
กำลังเก้า
ห้าแปด เป็นทันทีจากกัน โอ้โหแล้ว
เฮ้ยเอาสึกได้ เฮ้ย
ไอ้เสือเป็นแข่งแน่
แบ็คแบ็คสูสีกันเลยอ่ะ
แปดหก
นี่เป็นเกรดเดียวกันไงบอยตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ยแต่นานแล้ว
ไอ้บอยมันมือตกเนี่ยว่ะ
ไอ้นุ้ยสวย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
กรรมการอ่ะพี่บุ๊ค
ยืนบังกล้องนะ
เนี่ยก็เจ้าบอกว่ามีกรรมการอ่ะ
กรรมการถ้าไม่มีกรรมการเตะ
กูบริวาหยังกูเริ่มแล้วกูบังกล้องซื้อ
หกเก้า
ฝาเลยจ้า ฝาเต็มเต็มเลย
โอ้ย
ห้า
เข้ากันเลยเข้ากันเลย
เด้เด้เด้
ไม่เมีย
ศูนย์หก
มันไม่ชอบกูนี่หว่า
ลูกอ่ะ
ซ้ำไปไข่นุ้ยน้องสวยงาม
เยี่ยม เออ
เฮ้ย
เอออาจารย์โอ้ย
เอาคนทุกอย่าง
อาจารย์ชอบเราอ่ะ
บอกเลยอย่าสร้างศัตรูเยอะ
ได้
หกหนึ่ง
ผมต้องผมเต็มคลิปด้วยมันเองครับเอาเฉพาะ ไอ้รถ เออ
หลังวัก ต้องยูเทิร์นแน่นอนนะ ใส่บล็อกน้องมันหน่อยสองหก
สวย มา
ไอ้นุ้ย สวยน้อง
ไป เยี่ยมมาก
โอ้ขาฟันดังเอ้ย
สวยมาก โอ้ยกับลูกอ่ะ
ไปไป
อ่อนครับลูกไปไหน เจ็ดสอง
ใช้นี่ดิลูกใช้นี่ดิใช้นี่ดิ
ตูม
นั่นดิเนี่ยวะ มาตลอดเราเนี่ยพิธีอ่ะ
วันนี้ใครไม่เชื่อมั้ง
เฮ้ย
เออบอลทำงานดีกว่า
สองแปด
ใส่มือแล้วไข่นุ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เก้าสอง
นี่แหละรอบเสือเราเรามาช่วงนี้
ไป เฮ้ย
มาหน่ะมาหน่ะ มาหน่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพร้อม
เร็วเร็ว
โอ้โดนบอล
ลูกแรกเลย
เดี๋ยว เมื่อไหร่
สองศูนย์
เนี่ย
กดดันเนาะ
ไข่นุ้ย สวยไข่นุ้ย
เฮ้ยเยี่ยมมากโอ้ยเปิดยิงตัวพรไทยเออ
เออเหมือนเราซ้ายก็เปิด
เสือกแยกนั้น
หนึ่งสอง
นี่ลูกเสือกลูกตัวใหญ่
ไปผ่อนสบายวันนี้เถอะพี่
สามหนึ่ง
พี่มีแต่เสียเขา
ไข่นุ้ยสวยเอ้ย
เดี๋ยว
พี่ไป
อ่ะลูกนี้ชนะเลยลูกนี้ชนะเลย เราประกล้าเสิร์ฟแล้วเราต้องแปลมาแน่นอน
มาใหม่มาใหม่
ยัดยัดยัด
เฮ้ย
ไปเลย
เออ
เฮ้ยมึง
ล้น
เอาจัน
ไปไปไปวันมา
เสีย เสียแล้วเสีย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพอพอพอแล้วพอ
เฮ้ยอยู่
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ลูกเดียวไปเดียว
เออ
เฮ้ย
โอ้โห ไม่ดี
โอ้บอกไม่ประโยชน์ดีดีวะ
สามเท่า
โอ้ยยา
สามสาม
โดนแน่
สามเท่าอีกแล้ว
เต๋าหยอดนะเต๋า
โอ้หยอดเอาเลยไม่เอา
หา
โอ้ยเตะไปลูก
ดีก่อนดีก่อน
ดีมา
อ่ะกันนี่ก่อนนะแม่
เอาเดี๋ยวเย็นไป
เอา
ขวามาขวามา
ไปเลย
แต้มเดียวเร็ว
ขวามาน้องขวามา
เดี๋ยวต้องคว้าพี่เต๋าที่
ทัดหัวทัดหัว
เสิร์ฟใส่เน็ตไปเลย
ทัดหัวเน็ตไป
เอา
ขามันแข็ง มันไม่วิ่งมันจะวิ่งเยอะ
สี่สี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องเป็นตอนไหน อ๋อสีเท่ากับผมต้องทำเล่นเลยล่ะ
ไอ้นุ้ย เฮ้ย
ช้า เอาบล็อกซ้าย
ได้แต้ม เรามีขอลองลูกนึงจะวัดไอ้ลูกนึงที่จะวัดให้มาเลยมา
ขวาหนักๆมาขวาหนักๆ
ไปเลยครับสายเลยขวาหนักๆบอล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 
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ไหลไปเลยไป
ไป ไล่จากไปแล้ว
เหยียบติดตาม
เต๋าหยอดแล้วเต๋า
ได้ไปเลย
เออมาเอา
แตกขวาเฉยช่อง
มาเดี๋ยวมา เจ้ามีโอกาสแล้วไอ้เจ้ามีโอกาสแล้ว
โม้ไปดิ
จะได้กินมือคนป่าแล้วตอนเนี้ย
บอลเดินอย่างเดียวน้องบอลเดินอย่างเดียว
เดี๋ยวหยอดเดี๋ยวหยอดเดี๋ยวหยอด
ไปไปสวยเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เยี่ยมเสียว่ะลูกเนี่ย
ทุลักทุเลนะ โน้ตทุลักทุเล
รับไปก่อน รับไปรับได้เกมนึง
เนี่ยเอ้ย โซ่หลังเท้าสิ
ดูดิสิบหกสิบห้าเนาะ โอ้ยมันมัน อ้าววันนี้มีแต่คนเก่งๆพี่อิทอุ้ย